สวัสดีครับนะครับซับเบอร์นี่นะครับกับ พาพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับ มาเบิง อาการผิดปกตินะครับของต้นทุเรียน อีกอาการหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ มันสิมีอาการ ใบสีเหลืองนะครับ ใบสีเหลืองถอดสีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือต้นที่มีปัญหานะครับผมต้นที่เป็นโรคนะครับ มาเปรียบเทียบกับต้นที่ปกตินะครับนี่ต้นปกติสีเขียวใบเขียวเข้มเป็นมันนะครับ นะครับ ใบสีมันนะครับ ครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับใบสีเหลืองนะครับ ใบสีเหลืองแล้วก็ความมันของใบสีบ่มีนะครับ อาการนี้นะครับเกิดจากระบบรากเสียหายนะครับ เกิดจากการเขาทำลายของโรค เชื้อราทางดินนะครับ เหตุให้เกิดอาการรากเน่าโคนเน่านะครับ พอเกิดอาการรากเน่าโคนเน่านะครับต้นทุเรียนของเราก็สิบ่สามารถดูดน้ำ ดูดธาตุอาหารขึ้นมาเลี้ยงต้นได้ ก็เฮ็ดให้ใบของต้นทุเรียนนะครับ เริ่มซีดแล้วก็ถอดสีเรื่อยๆนะครับ อาการแรกก็คือใบสีถอดสีนะครับจากสีเขียวเข้มใบเป็นมันนะครับใบก็สิค่อยๆซีดลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิบ่มีการ ถอดยอดนะครับก็คือต้นสินิ่งไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าอาการเป็นแห้งๆนะครับ ใบที่มันถอดสีนะครับสีซีดก็สิกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็ค่อยๆร่วงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยืนต้นตายนะครับ ซึ่ง โรคนี้เขาเรียกว่าอาการโรครากเน่าโคนเน่านะครับซึ่งสาเหตุ เกิดจากการเขาทำลายของเชื้อรานะครับ เชื้อราที่เขาทำลายระบบรากของต้นทุเรียน นะครับ ต้นนี้ทายตัวอย่างต้นที่เป็นต้นที่มีปัญหามาให้เบิ่งนะครับ สำหรับวิธีการป้องกันรักษานะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับก็ให้สังเกตต้นทุเรียนของเฮานะครับถ้ามีอาการผิดปกติทางใบนะครับคือจากที่ใบเขียวเข้มนะครับเป็นมันนะครับใบเริ่ม เปลี่ยนสีนะครับคือใบเริ่มซีดๆลงนะครับก็ควรรีบหาทางป้องกันรักษาไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าโรคนี้นะครับถ้าเป็นแห้งนะครับ ถึงกับขั้นใบเหลืองหรือไอ้ใบเริ่มร่วงแล้วนะครับการที่สิป้องกันรักษา ให้มาเป็นปกตินะครับก็สิรักษายากนะครับคือ แทบสิรักษาบ่ได้เลยนะครับ คือต้นทุเรียนก็สิยืนต้นตายนะครับ วิธีป้องกันรักษานะครับก็คือนะครับ ยาที่สามารถ ใส่ ป้องกันรักษาโรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับก็มีหลายตัวน้ำกันนะครับ อาทิเช่นนะครับ เมทาเล็กซิลนะครับ ฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะครับโพพาโมคาบก็สามารถ ป้องกันรักษาโรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับโดยถ้ามันมีอาการใบซีดแล้วนะครับ สามารถใส่สารที่แนะนำมานะครับราดตรงโคนแล้วก็ทรงพุ่มนะครับเพื่อให้สารพวกนี้ไปกำจัดเชื้อรา ที่มันเขาทำลายระบบรากของทุเรียนของเฮานะครับ ซึ่งถ้าที่ดีนะครับพี่น้องก็ควรผสมยาหรือสาร กำจัดเชื้อราที่แนะนำนะครับบวกกับ ตัวฮิวมิกนะครับซึ่งคุณสมบัติของฮิวมิกนะครับ มันสิช่วยในเรื่องของการ กระตุ้น การสร้างรากใหม่หรือฟื้นฟูสภาพรากใหม่ให้สามารถกลับคืนมาสามารถดูด น้ำดูดธาตุอาหารได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ควรใส่บวกกันนะครับคือตัวยา ป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับที่ซอยในเรื่องของการฆ่าเชื้อราหรือกำจัดเชื้อราที่มันเขาทำลายระบบรากของต้นทุเรียนนะครับแต่ว่าตัวฮิวมิกนะครับก็คือซอยฟื้นฟูสภาพรากของทุเรียนนะครับกระตุ้นการแตกรากใหม่ขึ้นมาเพื่อให้สามารถดูดน้ำดูดธาตุอาหารได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับโรคนี้โรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะครับถ้าปล่อยให้เป็นรุนแรงนะครับถึงขั้นใบเหลืองหรือใบร่วงนะการรักษาก็สิยากขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์การรอดก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ควร ตรวจ แปลงทุเรียนเจ้าของนะครับถ้า พบว่าต้นทุเรียนของเราผิดปกตินะครับคือมีใบเริ่มซีดนะครับก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยก็เฝ้าหาวิธีการป้องกันรักษานะครับเพื่อสิบ่สูญเสียต้นทุเรียนของเราไปนะครับสำหรับต้นนี้นะครับเจ้าของสวนเพิ่นก็ ใช้วิธีการ ป้องกันรักษา โดยการใช้สารเมทาเล็กซิลนะครับบวกกับ ตัวฮิวมิก นะครับ ตัวนี้เพิ่นราดได้2เทื่อแล้วนะครับตัวนี้ นะครับสังเกต เห็นว่านะครับไอ้ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับไอ้พวกยอดเริ่มแตกแล้วนะครับ เริ่มมียอดใหม่ไอ้ป่งออกมาแล้วก็แสดงว่านะครับ ระบบราก ของทุเรียนต้นนี้เริ่มแตกรากใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับสามารถดูดน้ำดูดธาตุอาหาร มาเลี้ยงลำต้นได้แล้วนะครับ สังเกตได้เลยนะครับถ้าทุเรียนเริ่มแตกยอดก็แสดงว่ารากเริ่มเดินนะครับ ซึ่งก้อนหน้านี้นะครับยอดมันสินิ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับใบเหลืองแล้วก็ยอดนิ่งยอดบ่แตกนะครับ แต่เพิ่นราดได้2รอบนะครับทุก7วันนะครับก็เริ่มมีเห็นเริ่มปิ แตกยอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ยอดก็เริ่มเดินแล้วก็แสดงว่าระบบราก ก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับถ้าพบ อาการผิดปกตินะครับคือใบเริ่มซีดเริ่มเหลืองนะครับก็ควรรีบป้องกันนะครับอาการนี้ก็มีโอกาสที่สิหายได้นะครับถ้า ป้องกันเร็วๆแล้วก็ทันเวลานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแห้งแล้วโอกาสที่ สิเซาก็คือมีหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องผู้ที่ปลูกทุเรียน ได้เบิ่งนะครับแล้วก็สำรวจตรวจแปลงตัวเองนะครับเพื่อลดการสูญเสียนะครับจากโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้นำคลิป เกี่ยวกับโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ในทุเรียนมาฝากพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกัน และก็รักษาสวนทุเรียนสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ปลูกทุเรียนนะครับ เพื่อให้ลดการสูญเสีย สำหรับวันนี้นะครับก็ นำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ